สวัสดีครับพี่น้องมาสวัสดีครับสวัสดีครับ มาพบกับจ่าเมตอีกแล้วครับ วันนี้จ่าเมตก็ สั่งอะไรรถมาฮอดแล้วก็แต่ฮอดได้มือหนึ่งสองมือแล้วครับก็มื้อนี้ว่างกัน เลิกงานแล้วก็เลยมา เปลี่ยนครับ เปลี่ยนท่อ เปลี่ยนท่อหม้อน้ำนะครับ ของเก่ามันเริ่มบวมแล้วครับมันเริ่มบวม มันเริ่มบวมแล้วก็ไอ้ท่อนล่างท่อนยาวเนี่ย มันเหมือนมีรอยหนูแทะอยู่ตรงนี้แล้วน้ำก็รั่วซึมนะครับ นี่ก็เลย จัดซื้อละ เป็น part ของมาเลเซียนะครับ เป็น part ของมาเลเซีย ก็เป็น part ของมาเล ก็หล่อขึ้นมาอีกหนึ่ง เราก็จะซ่อมเก็บไว้เป็นตำนานนะครับ ก็ถอดฝาครอบถอดอะไรออกมา ก็ประมาณนี้ ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เปิดน้ำออกเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ ปิดไว้ก่อนกันฝุ่นนะครับกันฝุ่น ก็มารีวิวให้ดูก่อนนะครับ ก็เป็นลูกรักลูกชายลูกรักของจ่าเมธก็สิบเจ็ดปีแล้วครับ Yamaha Nouvo Elegance หนึ่งร้อยสามสิบห้า คาบูนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้แหละครับ เนี่ยด้านนี้ ก็เดินสายไปละอันนี้ครับครบสามเส้น ตัวสั้นตัวกลางตัวยาวครับเนี่ยตัวนี้ครับ มันมีรอย มันมีรอยเหมือนหนูแทะ อ่านี่นี่เนี่ย เจอรอยละนะครับ เจอรอยละ เนี่ยครับรอย ไม่รู้ว่าหนูแทะหรือว่ามันไปดันกับตัวเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นรอย นี่ครับก็สิบเจ็ดปียังไม่เคยเปลี่ยนเลยครับตั้งแต่มากับรถครับ ก็จัดของดี ของแต่งสายวัยรุ่นสายแต่งรถรู้กัน แซมโก้ครับก็เป็น part ของมาเลครับสั่งประมาณ ห้าหก วันมาถึงครับ ก็ประมาณนี้จ่าเมธก็ดำเนินการ ใส่เรียบร้อยติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับอันของเก่าอยู่เนี่ย สาเหตุก็มาจากตรงนี้เนี่ยครับที่ได้เปลี่ยน นะครับ นะครับ มันก็เริ่มบวมนะครับเริ่มบวมเริ่มบวม ก็ถือว่า สิบเจ็ดปีเพิ่งเคยเปลี่ยนก็ถือว่าโอเคครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยละ ก็สบายใจก็เดี๋ยวไล่น้ำยาหม้อน้ำ ก็เดี๋ยวไล่น้ำยาหม้อน้ำนะครับ แล้วก็จะเติมไล่ ไล่น้ำยาหม้อน้ำ ก็เติมเข้าไปตรงนี้นะครับ เติมเข้าไปแล้วก็ เติมให้มันเต็มแล้วก็รันเครื่อง รันเครื่องไล่อากาศให้อุณหภูมิมันได้แล้วก็ ให้วาล์วน้ำมันเปิด ให้น้ำมันเวียนเวียนเวียนไล่จนไม่มีฟองอากาศตรงนี้จนมันเต็มแล้วแล้วก็สังเกตดูหม้อพักตรงนี้ เนี่ยครับหม้อพัก ของเก่าก็ยังออกไม่หมดก็ จะไม่ก็เอาไม่จะไม่เอาเทออกนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนไปเพิ่งเปลี่ยนไป ก็จะเติมแค่ให้มันเต็มเฉพาะในตัว ไอ้หม้อน้ำตัวนี้ครับหม้อพักหม้อพักก็จะไม่เดนก็มันยังอยู่ในระดับ แม็กอยู่ พอมันก็ไม่ได้ไหลออกมาเนี่ยครับ ก็ถือว่าสวยสดงดงามสีน้ำเงินเตะตา วัยรุ่นเขารู้กันครับ ก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินครับแต่จะไม่เลือกเอาสีสีน้ำเงินนะครับ จะได้ เด่นๆหน่อยเตะตาหน่อย น้ำเก่าก็เด่นออกมาแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็สาย พับท่อหม้อน้ำ ก็ประมาณนี้ เข้าตำแหน่งเดิม ทุกจุด ทุกจุดนะครับ อันนี้ก็ เข็มขัดรัดแน่นรัดตึงเรียบร้อย อันนี้ก็รัดแน่นรัดตึงเรียบร้อย ก็ประมาณนี้แหละครับ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง ก็แค่ดูแลให้มันขี่ได้ครับ ใช้งานได้ ไม่ต้องไม่จุกจิก ซื้อใหม่มันก็เป็นหนี้เพิ่ม มีรายจ่าย อันนี้ไม่มีค่างวด ทะเบียนไม่ขาด ก็แค่เติมน้ำมัน เติมน้ำมันแล้วก็ขี่ก็ขี่ได้ปกติ กรุงเทพร้อยเอ็ดก็สองเที่ยวละ สี่รอบแล้ว ตั้งแต่ซื้อมาก็ถือว่า ไม่มีปัญหาอะไรครับ รักษาดีน้ำมันเครื่องใช้เกรดสังเคราะห์ตลอด สายพานก็น่าจะเปลี่ยนไปสามรอบแล้ว โช้คก็เปลี่ยนไปน่าจะเป็นคู่นี้คู่ที่สองแล้วซับแท้ง อย่างอื่นก็กรองอากาศก็เปลี่ยนตามวงรอบ คาบูก็เคยล้างอยู่สองครั้งแค่นั้น จะทุกวันนี้ อันนี้เป็นคาบูครับ ก็ถือว่าประหยัดอยู่ครับร้อยสามสิบห้า ก็ใช้ดีใช้ทนครับ เครื่องยังไม่เคยแกะเดิมๆเดิมๆเลยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวจ่าเมธก็จะไล่น้ำแล้วครับ ก็จะเติมน้ำยาหม้อน้ำคูลแลนต์เดี๋ยวก็จะไล่ น้ำและไล่ฟองอากาศแล้วก็ประมาณนี้ครับ ก็เอามารีวิวให้ รับชมฝากไว้เป็นวิทยาทานในการ ดูแลนะครับ เผื่อใครใช้รุ่นนี้อยู่ ก็ประมาณนี้แล้วครับ ก็ ขอบคุณครับ เอาประสบการณ์มาแชร์ การบำรุงรักษาดูแลนะ รถเราใช้แล้วก็ประมาณนี้แหละครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ